ฤทธิ์มีดสั้นตอนที่40นัยน์ตาอสูรร้าย รัตติกาลดึกสงัดในห้องพักมีเสียงลมหายใจสม่ำเสมอของอาฮุยแว่วอยู่ เสียงนี้หนักอย่างยิ่งแสดงว่าหลับสนิทไปอีกแล้วหลังจากดื่มชาที่ลิ่มเซียนยีเทให้ถ้วยหนึ่งอาฮุยก็หลับไปทันทีในลานตึกเงียบจนวังเวงมีแต่เสียงลมพัดใบไม้ไหวคล้ายคน ถอนหายใจเท่านั้นจากนั้นประตูห้องเปิดออกแล้วเปิดแง้มเพียงช่องเดียวเงาร่างสายหนึ่งเดินมาอย่างเงียบเชียบปิดประตูอย่างเงียบเชียบ ฝ่าลานตึกไปอย่างเงียบเชียบมุ่งหน้าสู่ห้องแถวทางทิศใต้ ในห้องแถวยังมีหน้าต่างอีกบานหนึ่งมีแสงโคมไฟสว่างไสวแสงโคมสาดส่องออกมาจากในหน้าต่างลูบไล้บนใบหน้านางลูบไล้ดวงตาที่กลมใหญ่มีประกายหยาดเยิ้มของนางนางยิ่งเปี่ยมเสน่ห์ยั่วยวนกวนราคะกว่าเดิมเป็นลิ่มเซียนยีนางเริ่มเคาะประตูแล้วเพียงเคาะครั้งแรกในประตูก็มีเสียงแผ่วทุ้มและแหบพร่ากล่าวดังประตูไม่ได้ใส่กลอนลิ่มเซียนยีผลักเบาๆประตูเปิดออกจริงๆคนที่เมื่อครู่ยืนอยู่ในลานตึกตอนนี้กำลังนั่งบนเก้าอี้ที่อยู่ตรงข้ามประตูแน่วนิ่งไม่เคลื่อนไหวคล้ายดังเป็นรูปศิลาที่นั่งมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ก็ปาน ระยะใกล้แล้วลิ่มเซียนยีจึงเห็นนัยน์ตามันได้ชัดเจนนัยน์ตาของมันคล้ายแยกตาดำขาวไม่ออกล้วนเป็นสีเทาซีดทั้งสิ้นแก้วตาของมันใหญ่อย่างยิ่งดังนั้นยามมันจ้องมองท่านคล้ายดังไม่ได้มองท่านแต่ยามมันไม่ได้มองท่านกลับคล้ายยังมองท่านอยู่ ตาทั้งคู่นี้ทั้งไม่กระจ่างสุกใสทั้งไม่มีประกายคมกล้าแต่กลับมีอานุภาพอันชั่วร้ายคุกคามอย่างบอกไม่ถูก กระทั่งลิ่มเซียนยีเห็นแล้วยังรู้สึกเย็นวาบขึ้นที่หัวใจคล้ายดั่งเย็นวาบทั้งกายแต่ใบหน้านางกลับยังคงมีรอยยิ้มหยาดเยิ้มชวนลุ่มหลงดังเดิมบุรุษที่พบหากยิ่งน่ากลัวนางยิ่งแย้มยิ้มน่ารักนี่คืออาวุธชนิดแรกที่นางรับใช้รับมือกับบุรุษเพศนางใช้อาวุธชนิดนี้มาจนแคล่วคล่องชำนาญได้ผลสมใจทุกครั้งนางแย้มยิ้มกล่าว จอมยุทธจิ้นกระมังจิ้นบอเมียถลึงจ้องมองนางแน่วนิ่งไม่ได้กล่าววาจาและมิได้ผงกศีรษะด้วยลิ่มเซียนยี้แย้มยิ้มจนหยาดเยิ้มกว่าเดิมกล่าวต่อไปเกียรติภูมิอันยิ่งใหญ่ของจอมยุทธจิ้นข้าพเจ้าได้ยินมานานแล้วจินบอเมียยังคงจับมองนางอย่างเย็นชาในดวงตาของมันสตรีผู้เป็นที่ยอมรับว่าสวยสครานอันดับหนึ่งของแผ่นดินนางนี้นับว่าไม่ผิดกับท่อนไม้เลยลิ่มเซียนยี้กลับยังไม่ได้ท้อแท้สิ้นหวังคงกล่าวอย่างยิ้มแย้มสืบไปจอมยุทธจิ้นมาตั้งแต่เมื่อใดเมื่อครู่นี้จินบอเมียพลันใช้เสียงเย็นชาสอดคำท่านยำกล่าววาจาต่อหน้าข้าพเจ้าควรจำเรื่องหนึ่งไว้จะประเสริฐยิ่งลิ่มเซียนยี้กล่าวเสียงนุ่มนวลตอบว่าขอเพียงจอมยุทธจิ้นบอกออกมาข้าพเจ้าต้องจำไว้แน่นอน ข้าพเจ้าเพียงแต่ถามไม่ตอบเข้าใจหรือไม่ข้าพเจ้าเข้าใจแต่คำถามของข้าพเจ้าท่านต้องตอบและต้องตอบชัดเจนยิ่งรวบรัดยิ่งข้าพเจ้าไม่พอใจฟังคำพูดไร้สาระท่านเข้าใจหรือไม่ข้าพเจ้าเข้าใจนางก้มศีรษะต่ำดูไปทั้งนุ่มนวลทั้งว่าง่าย นี่คืออาวุธชนิดที่สองที่นางใช้รับมือบุรุษเพศนางทราบบุรุษพอใจสตรีที่อยู่ในโอวาทและก็ทราบ หากบุรุษเริ่มพอใจอิสตรีนางใดจะเชื่อวาจาอิสตรีนางนั้นไปโดยไม่รู้ตัวท่านคือลิ่มเซียนยี้หรือใช่เป็นท่านนัดหมายให้พวกเรามาพบกันในที่นี่หรือใช่ท่านนัดลี้คิมฮวงให้แก่พวกเราเรียบร้อยแล้วหรือใช่เหตุใดท่านต้องทำดังนี้ข้าพเจ้าทราบเสียงกัวปั้งจูเสาะหาลี้คิมฮวงตลอดมา หมายถึงเสียงกัวกิมฮวงนะเนื่องเพราะลี้คิมฮวงชมชอบขวางทางผู้อื่นเสมอมาท่านมีความต้องการช่วยเหลือพวกเราหรือใช่แก้วตาจินบ่อเมียพลันย่อนลงดวงตาพันแปรเปลี่ยนคล้ายเกลาทันคมกริบกล่าวเสียงเกรี้ยวกราดท่านเหตุใดต้องช่วยเหลือพวกเราเนื่องเพราะข้าพเจ้าแค้นลี้คิมฮวงข้าพเจ้าต้องการชีวิตมันท่านเหตุใดไม่ลงมือฆ่ามันเองเล่าลิ่มเซียนยี้ถอนหายใจกล่าวข้าพเจ้าไม่มีปัญญาฆ่ามันตอนอยู่ต่อหน้ามันข้าพเจ้ากระทั่งคิดยังไม่กล้าคิดเนื่องเพราะมันเพียงมองปราดเดียวก็สามารถทะลุเข้าไปเห็นความในใจของผู้อื่นมิดเดียวก็สามารถเปลี่ยนชีวิตผู้อื่นมันมีความร้ายกาจปานนั้นจริงๆหรือมันนับว่ามีความร้ายกาจกว่าข้าพเจ้ากล่าวมากนักคนที่คิดจะฆ่ามันต่างตายในฝีมือมันหมดสิ้นนอกจากจอมยุทธจิ้นกับซิงกัวปั้งจูแล้วในโลกนี้ไม่มีผู้ใดสามารถฆ่ามันได้แน่นอนนางเงยหน้าขึ้นจับตานุ่มนวลมองจินบอมเมียและกล่าวสืบไปแต่แม้ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นเพลงกระบี่ของจอมยุทธจิ้นแต่ก็คิดคำนวณได้ ท่านอาศัยเขามูลใดมาคิดคำนวณได้เล่าอาศัยความหนักแน่นเยือกเย็นของจอมยุทธจิ้นข้าพเจ้าแม้ใช้กระบี่ไม่เป็นแต่ก็ทราบว่ายามยอดฝีมือต่อสู้กันความพลิกแพลงของเพลงกระบี่ความช้าเร็วของการลงมือไม่ใช่เป็นจุดสำคัญที่สุดที่สำคัญสุดยังต้องเป็นความหนักแน่นและเยือกเย็นเพราะเหตุใดเล่าเนื่องเพราะความพลิกแพลงของกระบวนท่ากระบี่ในขั้นมูลฐานไม่มีที่ผิดแปลกกันจนใหญ่หลวงเท่าใดหากวิชาฝีมือถูกฝึกจนถึงระดับหนึ่งความเร็วช้าของการลงมือก็ไม่ผิดแปลกกันเท่าใดตอนนั้นจะต้องดูผู้ใดเยือกเย็นกว่าผู้ใดหนักแน่นกว่าผู้ใดสามารถสังเกตจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามออกผู้นั้นก็เป็นฝ่ายมีชัยนางจับตามองจินเบ้าเมียแน่วนิ่งประกายตาเปี่ยมแววเคารพเลื่อมใสกล่าวสืบต่อไปมือกระบี่ขึ้นชื่อลือเรื่องแห่งยุทธข้าพเจ้าเคยพบมาไม่น้อยหากนับความหนักแน่นและเยือกเย็นแล้วไม่มีผู้ใดสามารถทัดเทียมกับจอมยุทธจิ้นด้านได้เลยจะประจบสอพลอผู้ใดต้องประจบโดยทั้งไม่น่าขนลุกเกินไปไม่เกินความจริงมากไปและต้องพอดีเกาถูกที่คันของฝ่ายตรงข้ามเยี่ยงนี้จึงนับว่าประจบได้ระดับพอดีที่สุดความสามารถในการประจบสอพรคนของลิ่มเซียนยี้นับว่าแตกฉานเชี่ยวชาญจนเป็นผู้ชำนาญได้แล้วนี่คืออาวุธชนิดที่สามที่นางใช้รับมือบุรุษเพศนางทราบบุรุษเพศต่างพอใจถูกผู้คนเยินยอประจบโดยเฉพาะถูกอิสตรีประจบเยินยอจะพิชิตหัวใจของบุรุษคำประจบของสตรีเพียงประโยคเดียวมักจะมีประสิทธิภาพเหนือกว่ากองทัพเป็นหมื่นๆพันๆเสียอีก ใบหน้าจินบอเมียยังคงไม่มีความรู้สึกสักเล็กน้อยนิดกล่าวเสียงเย็นชากำหนดนัดของท่านเป็นขึ้นหนึ่งค่ำเดือน10หรือใช่เนื่องเพราะข้าพเจ้าคำนวณแน่จอมยุทธจิ้นกับ ท่านประมุขสิงกวกิมฮงต้องพากันเร่งรถมาในวันนั้นแต่ท่านทราบได้อย่างไรว่าลี้คิมฮวงจะต้องไปข้าพเจ้าทราบมันต้องรับจดหมายฉบับนั้นขอเพียงมันได้รับจดหมายมันก็ต้องไปแน่นอนท่านมีความมั่นใจหรือมันไม่กลัวตายเนื่องเพราะมันอย่างไรก็ไม่อาจมีชีวิตยืนยาวได้แล้วรอยยิ้มของนางสลายคลายไปกล่าวเสียงนุ่มนวลเนื่องเพราะมันรู้ตัวว่าไม่อาจรอดชีวิตยืนยาวนั้นจึงน่าหวาดกลัวพลังฝีมือของท่านแม้สูงกว่ามันยามประมือกับมันก็ต้องระวังไว้คนเช่นนี้เมื่อลงมือแล้วมักไม่ต้องการชีวิตตัวเองทุกครั้งดวงตานางมีประกาย กังวลวิตกนี่คืออาวุธชนิดที่สี่ที่นางรับมือบุรุษเพศหากท่านต้องการให้ผู้อื่นกังวลท่านท่านก็ต้องให้มันรู้ตัวก่อนว่าท่านกำลังกังวลสนใจมันหากสตรีสวยสครานนางใดสามารถใช้อาวุธทั้งสี่ชนิดไปในเวลาที่เหมาะสมบุรุษ100 คนอย่างน้อยต้องมี99คนที่ยอมเป็นทาสชายกระโปรงของนางแต่น่าเสียดายที่ลิ่มเซียนยี้ครานี้กลับพบผลนอกเหนือกฎนั้นโดยสิ้นเชิงที่นางพบมิเพียงไม่ใช่บุรุษเท่านั้นยังนับว่าไม่ใช่มนุษย์อีกด้วย โชคดีที่นางยังมีอาวุธที่มีประสิทธิภาพที่สุดอยู่นั่นคืออาวุธสุดท้ายของนางอาวุธดั้งเดิมของสตรีธรรมชาติประทานให้สตรีบางครั้งสามารถพิชิตบุรุษได้เนื่องเพราะนางมีอาวุธชนิดนี้แต่อาวุธชนิดนั้นจะมีประสิทธิภาพต่อจินบ่อเมียหรือไม่ลิ่มเซียนยี้ลังเลใจหากไม่มีความมั่นใจเด็ดขาดนางต้องไม่ยอมใช้อาวุธชนิดนี้ออกโดยง่ายดายแน่ แก้วตาจินบอเมียขยายใหญ่ขึ้นทุกขณะกลายเป็นสีเทาซีดทีละน้อยดั่งเดิมคล้ายไม่มีความสนใจต่อเรื่องราวใดๆเลยก็ปานลิ่มเซียนยี้ต้องลอบถอนหายใจกับบุรุษเช่นนี้นางไม่มีความมั่นใจเลยจริงๆจินบ่อเมียกล่าวช้าๆวาจาท่านจะกล่าวจบสิ้นแล้วหรือใช่แล้วจินบอเมียลุกขึ้นช้าๆเดินช้าๆไปที่ข้างโต๊ะหันหลังให้นางเทน้ำชาช้าๆถ้วยหนึ่งถึงกับไม่ได้มองนางอีกลิ่มเซียนยี้มีแต่ต้องฝืนยิ้มกล่าวหากจอมยุทธจิ้นไม่มีคำสั่งอื่นใดข้าพเจ้าจะขอลาแล้วจินบอเมียยังคงไม่แยแสนางล้วงยาออกจากอกเสื้อเม็ดหนึ่งกลืนกินกับน้ำชาลงไป ลิ่มเซียนยี้ดูไม่ออกว่ามันทำอะไรรอเป็นครึ่งวันจินบอเมียยังคงไม่เหลียวหน้ามานางก็มีปัญญาจะอยู่ต่อไปได้อีกแล้วมีแต่ต้องไปแต่นางยังเดินไม่ถึงปากประตูจิ้นบอเมียพลันกล่าวขึ้นว่าฟังว่าท่านชมชอบล่อบุรุษเพศยิ่งนักใช่หรือไม่ลิ่มเซียนยี้ตะลึงลานทันทีจินบอเมียกล่าวเสียงเย็นชาสืบไปท่านพอเดินเข้ามาในห้องก็ลงมือล่อเราทันทีใช่หรือไม่ลิ่มเซียนยี้กรอกตาไปมาก้มศีรษะช้าๆพลางกล่าวข้าพเจ้าพอใจบุรุษหนักแน่นเยือกเย็นจินบอเมียหันฟับกลับมากล่าวอย่างนั้นท่านตอนนี้เหตุใดจะทอดทิ้งแล้วหรือลิ่มเซียนยี้เงยหน้าจบจนตอนนี้จึงเห็นแก้วตาของมันพลันหดเล็กกำลังจับมองร่างนางแน่วนิ่งประกายตานั้นดูแล้วคล้ายดั่งว่านางเปลือยเปล่าทั้งร่างก็ปานหน้าของนางคล้ายแดงไปแล้วก้มศีรษะกล่าวหัวใจของท่านคล้ายหลอมจากเหล็กข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่กล้าจินบอเมียกล่าวช้าๆว่าแต่ร่างของเรากลับไม่ใช่หลอมจากเหล็ก ลิ่มเซียนยี้เงยหน้าอีกครั้งจับตามองแน่วนิ่งประกายตานางเริ่มแจ่มใสทีละน้อยจินบอเมียกล่าวสืบไป ท่านจะล่อเรามีอยู่วิธีเดียวเท่านั้นวิธีตรงๆลิ่มเซียนยี้หน้าแดงฉานกล่าวขึ้นว่าท่านเหตุใดไม่สอนข้าพเจ้าเล่าจินบอเมียเดินช้าๆเข้าหานางกล่าวเสียงเย็นชาวิธีนั้นท่านยังต้องให้เราสอนด้วยเหรอมันพลันสะบัดมือตบฉาดเข้าใส่หน้านาง ลิ่มเซียนยี้ถูกตบจนปลิวกระเด็นออกไปล้มลงบนเตียงส่งเสียงครางเบาๆมาดว่านางเจ็บปวดจนใบหน้าบิดเบี้ยวแต่ดวงตากลับมีประกายร้อนแรงราวเปลวไฟ จินบ่เมียหันกายช้าๆเดินมาที่หน้าเตียงลิ่มเซียนยี้พลันกระโดดขึ้นโอบรัดมันจนแนบแน่นครวญครางว่าท่านจะตบก็ตบเถิดตบตีข้าพเจ้าจนตายก็ไม่เป็นไรข้าพเจ้ายินยอมตายกับมือท่าน มือของจินเบ้าเมียลงต่ำไปแล้วในห้องมีเสียงครวญครางกระท่อนกระแท่นอยู่ไม่หยุดยั้งฟังแล้วเป็นเสียงของความสุขสบายยิ่งกว่าเจ็บปวดหรือนางพอใจถูกคนตบตีถูกคนทรมานหรือตอนลิ่มเซียนยี้เดินออกมาจากห้องเป็นเวลาใกล้สว่างแล้วสภาพของนางทุลักทุเลยิ่งระโหยโดยแรงยิ่งกระทั่งเท้ายังคล้ายไม่มีปัญญายกสาวแต่สีหน้าของนางกลับอิ่มเอิบยินดียิ่งสุขสงบอย่างยิ่งแต่ละครั้งที่นางถูกอาฮุยกระตุ้นราคะจนเกิดความรู้สึกหัวใจนางคล้ายดั่งมีกองไฟฮือโหมดังนั้นแต่ละครั้งนางต้องหาอีกผู้หนึ่งมาระบายดับกองไฟในใจนางไปเสียนางพอใจทรมานผู้อื่นและก็พอใจให้ผู้อื่นทรมานนางหมอกยามเช้าจางไปมากแล้วลิ่มเซียนยี้แหงนหน้ามองแสงอุทัยที่ขอบฟ้าบูรพาพึมพำเบาๆว่าวันนี้เป็นแรม10ค่ำเดือน9เหลืออีก5วันเท่านั้นอีก5วันเท่านั้นมุมปากของนางปรากฏรอยยิ้มขึ้นอย่างไม่อาจข่มกลั้นลี้คิมฮวงเอ๋ยลี้คิมฮวงเจ้าอย่างมากเพียงมีโอกาสรอดได้อีก5วันเท่านั้น จบ ตอน